สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบอนสีอิเหนาแต้มชมพูค่ะ ใบขาวสวยนะคะ แล้วก็มีชมพูอ่อนๆแต้มเลยนะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกแรกๆค่ะจะมีจุดสีชมพูตรงสะดือและขอบใบนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะของ บอนสีที่มีแต้มชมพูนะคะ เห็นสะดือไหมคะ เนี่ยค่ะจะดูแบบเป็นสีชมพูนะคะ เป็นบอนสีโบราณค่ะ กระดูกจะสีเขียวใบขาวสวย มีแต้มชมพูปนออกมาด้วยนะคะ ใบจะกัดสีเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับสีชมพูดูแล้วสบายตามากเลยค่ะ ใบจะเป็นกอค่ะ และดูแข็งแรงมาก แล้วก็ดูสวย ใบลักษณะเป็นรูปหัวใจค่ะ ปลายใบแหลม ก้านใบก็จะกลมค่ะ เนี่ยค่ะ ก้านใบจะกลมนะคะ ร่างตรงแข็งแรงมากเลยค่ะ เราจะวางจานรองไว้นะคะ เวลาเราปลูกอะค่ะ เพื่อให้รากแข็งแรงแล้วก็โตไวใบก็จะใหญ่ เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาจะชอบความชื้นแล้วก็แสงแดดรำไรนะคะ จะทำให้ใบบอนสีเนี่ยรับแดด ทำให้สีของใบบอนสีดูสวยแล้วก็โตเต็มที่นะคะ ในหน้าฝนเนี่ยใบจะโตแล้วก็สวยมากเลยนะคะ แยกหน่อนะคะ เวลาเราจะแยกออกเป็นต้นใหม่เราก็ใช้วิธีแยกหน่อค่ะ การปลูกก็ฝังบอนให้ลึกประมาณ สามถึงสี่ เซนค่ะ รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ถ้าเราจะประดับไว้ในบ้านนะคะ เราไม่ควรตั้งไว้ที่แอร์ค่ะ เพราะช่วงนี้ เป็นหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าจะทำให้ใบไม่สวยนะคะ ช่วงนี้บอนสีก็จะพักตัว แต่ของที่บ้านเนี่ยต้นนี้เราเอาไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใบสวยมีแตกออกมาใบหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่เห็นแต้มชมพูแต่ก็จะมีสะดือสีชมพูค่ะ แต่แต่ใบเนี้ยจะมีแต้มสีชมพูนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ